นี่จ้ะ ผู้เดียวค่ะแซ่บผู้เดียวเบิ่งพุ่นนะพุ่นนะ น้ำลายแตกรอเลยนะจ๊ะน้ำลายแตกรอเลยนะจ๊ะนี่นะพุ่นนะพุ่นนะ พูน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 หมุนก่อนหมุนก่อนอืม นี่ไก่กรอบของเรา ตำระเบิดแตกจ้ะ เผ็ดทะลุจอ อ่ะนี่ เผ็ดทะลุจอเด้อค่ะพี่น้องอ่ะ มามามาเฮาสวดกันเลย อืม สวดกันเลยสวดกันเลย อืม ใช้อะไรดีใช้ตะเกียบ ไก่กรอบของเรา ยังกรอบ อืม อือหือ อืม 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 อืมอืม อืม อืม อร่อย แซ่บ อืมอืม อืม เผ็ดสุดยอด อืม ตอนอิหยังเกาะตอนกิมจิอ่ะน้อง มื้อนี้เฮ็ดเป็นตอน ทำเป็นตอนนะคะ อืมหือ แซ่บกระดอก แซ่บกระดอกกระเดี่ย อืมเพื่อนเพื่อนอันนี้ กับมะระ ตำกระถิน อืม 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 แบบ อืม คนเหรอ ไก่กรอบ อืม ไก่กรอบ อืม อืม เส้น อืม แซ่บระเบิด แซ่บระเบิดระเบ้อ อืม ป๊าด ตอนไก่กรอบของเรากับตอนพริกอ้า อืม สุดยอดความเผ็ดของ ตำเด้อมื้อนี้ สุดยอดความเผ็ดอีหลี ตำกระถิน อืม ผัดหมี่ไก่กรอบ แซ่บระเบิด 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 เผ็ดโคตรโคตร แอปแตกอยู่ผู้เดียวพี่น้อง อืม ไก่กรอบห้อง มะเขือนี่ปลูกเองเด้อค่ะมะเขือมาจากต้น เดี๋ยวเรากินเสร็จจะพาไปดู มะเขือมีต้นสองต้นอะ แต่มันก็ได้กินแล้วแซ่บแซ่บ หวาน อร่อย ไม่เหมือนมันซื้อในร้านเนาะ แซ่บ ส้ม ส้มกำลังดีอ่ะ อันนี้ก็มะเขือ มะเขือเปราะ ที่สวน อืมก็เฮ็ดเองอืม กิมจิทำเอง กับข้าววันนี้ทำเองทุกอย่างไม่ได้ซื้อ ซื้อแค่วัตถุดิบบางอย่างเนาะ อืมไก่กรอบทั้งหมดละ กินโซ่ซ้ำนี่แหละโซ่อันไข่ไก่กรอบกับโปรดักเนาะ บ่ ผู้ใดบ่ฮู้ว่าสิเอาไปเฮ็ดอิหยังกินแหม กิน กินได้นะทุกอย่างอะ เอาไปโรยกินกับอะไรก็ได้ กินได้หมด เบิ่ง ข้อยสิกินตอนมะเขือข้อยมา มะเขือปลูกเอง กินแซ่บ อืม อ้า กระถินหน้าบ้าน เก็บเอาอยู่หน้าบ้านนี่ อ่ะใส่ช้อนซอยน้ำก็ได้อ่ะ สิไปแล้วพี่น้อง เห็นกัน บ่อยๆเจอกันบ่อยๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย อืม แซ่บระเบิดเบิ่งเบิ่ง ตำกระถิน อื ม ผัดหมี่ไก่กรอบ ผัดหมี่ไก่กรอบ ไก่กรอบ นะคะ เพจของ เพจของตัวนี้เข้าไปดูกัน สนใจสั่งสินค้าก็ เนาะ สั่งเข้ามาได้เลยค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่น สามรส สามรสนะคะ สามร้อยหกสิบบาทค่ะ สามรส สามร้อยหกสิบบาท หนึ่งถุงบรรจุอยู่สอง เอ่อ ร้อยยี่สิบกรัมค่ะ สี่สิบเก้าบาท หนึ่งถุงขายที่ ร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะ สามถุง สามร้อยหกสิบบาทค่ะ อันนี้ไม่รวมค่าส่งเนาะ สนใจ สนใจก็ทักกันเข้ามาเนาะ แซ่บอีหลี บ่รู้ว่าสิไป เฮ็ดอีหยังกินก็ ตามนี้เลย เอาไปกินตามแม่ค้าเลยค่ะ แซ่บมาก กินกันเป็นหมู่ก็แซ่บเนาะ กินคนเดียวก็แซ่บ อืม กิมจิก็มีค่ะ กิมจิก็ขาย มีราคาส่งด้วยเนาะ ใครสนใจที่จะเอาไปเป็นตัวแทนอ่ะ ก็ สามารถมี ราคาส่งของไก่กรอบก็มีเนาะ สนใจก็ inbox เข้ามาได้เลยค่ะ ตัวนี้กิมจิราคาส่งก็มีนะคะ ราคาหน้าร้านก็มีค่ะ ราคาหน้าเว็บจะอยู่ที่ หกสิบ บาทต่อ สองร้อยห้าสิบ กรัม ส่วนราคาส่งก็มีนะคะ สนใจก็ทักเข้ามาเนาะ อันนี้อยู่ที่ หนึ่ง ถุง ร้อยยี่สิบ กรัม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท สามถุง สามถุงนะคะ สามร้อยหกสิบ บาทเนาะ สนใจก็ inbox ทักกันมาเด้อ ใครอยากกินก็ กินนำกันเด้อ อ่ะ ไปละ อืม ตอนนี้ก็คือ ตอนนี้ก็คือเผ็ดหูดับแล้ว